สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับในช่วงของภาษาอาข่าวันละคำนะคะ ในหมวดของเลขนะคะ แต่วันนี้จะนับตั้งแต่ 11 จนถึง 20 นะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
11 11 11 11 12 12 12 12 13 13 13 13 14 14 14 14 15 15 15 15 16 16 16 16
17 14 17 14
18 18 18 18 19 19 19 19 20 20 นะคะ 20 ก็ต่อไปตั้งแต่ 21 ก็เหมือนกันนะคะ 21 22 23 ขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ โอเค
EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปของเราและอยากเห็นคลิปต่อๆ ไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ